สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยว พี่น้อง ถ้าอัดคลิปแบตกะเบิด นี่ละ เหลือแบต 7% มาจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวกับผัก มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นี่รีวิวคอส คือคอสแบบหวานอร่อยมาก นี่นะคะ นี่คือผักคอส มะระ ตีนค่ะ อันนี้เป็นผักกินแบตเตอเวีย แต่ว่ามันบ่งาม เราก็เอามากินเอง แซ่บ ข้อกัน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ไปหากินบ้างเด้อ ก๋วยเตี๋ยวกับผัก ครอสกับ อันนี้กินบัตเตอเวียมันก็จะเป็นคล้ายๆ ผักกาดหอม คลิปนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ